พระบิดาเจ้า พระบิดาผู้ที่รักเรายิ่งกว่าชีวิตของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า วันนี้พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นสิ้นพระชนม์ วันนี้พระองค์ทรงประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งโลกใบนี้ เพราะพระองค์ทรงพระชนม์อยู่ ไม่ว่าจะอดีตปัจจุบันหรืออนาคตในชีวิตของเราทุกๆคน ไม่มีความกลัวในชีวิตของเราทุกๆคน ไม่มีความหวาดระแวงในชีวิตของเรา ไม่ว่าปัญหาใดๆก็ตาม เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงพระชนม์อยู่เสมอ และวันนี้พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย และพระองค์ทรงใช้เราทุกคนให้ไปประกาศข่าวประเสริฐของพระบิดาเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับชีวิตของเราทุกคนเสมอ ขอบคุณพระเจ้าถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอยู่ในใจของเรา พระองค์ทรงนั่งอยู่ในใจของเรา หากวันนี้พระองค์เห็นจิตใจของใครในที่ประชุมแห่งนี้ มีความทุกข์ใจ มีปัญหา ขอให้เราจะเอาปัญหาเหล่านั้นฝากไว้กับพระเจ้า เราจะไม่เอามันคืนกลับมาในชีวิตของเรา เพราะพระเจ้าทรงพระชนม์อยู่ และในใจเราเรารู้แน่แล้วว่าพระเจ้านั้นทรงอยู่เหนือทุกสิ่งในชีวิตของเรา และเราจะผ่านทุกอย่างไปได้ เพราะพระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่ สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าลูก